สวัสดีครับ ผม paulณัฐศิษฏ์นะครับ ก็เจอกันอีกครั้งนะครับในรายการ InsightDaily วันนี้ก็จะมาคุยถึง 8 เหตุผลนะครับที่คุณควรจะเริ่มธุรกิจตอนนี้นะ หรือสำหรับใครก็แล้วแต่ที่ทำธุรกิจมาแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เป็นจังหวะที่ดีที่จะเปิดธุรกิจเพิ่มหรือ launch สินค้าใหม่นะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าทำไมผมถึงเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยทำธุรกิจในช่วงที่ตอนนี้เนี่ยมีโควิดนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจติดลบนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้ เรามาฟัง 8 เหตุผลกันนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าผมมีมุมมองอย่างไรนะครับ ในการทำธุรกิจนะ แล้วก็เจ้าบทความนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเฉพาะความเห็นของผมแต่เพียงผู้เดียวนะครับ ผมเองก็สงสัยเหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมีใครที่คิดเหมือนผมแบบนี้บ้าง เมื่อสัก10ปีแล้วเนี่ยผมก็มี เศรษฐีแล้วกันนะ สอนผมเหมือนกันนะ บอกว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีมันไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ มันมีแต่ว่าเศรษฐกิจในตัวเราหรือเศรษฐกิจธุรกิจของเราเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็เขาก็พิสูจน์ให้ผมดูนะครับ ว่าในช่วงที่ เมื่อตอนนั้นมี .com crisis นะครับ ธุรกิจแกก็เติบโตเพิ่มขึ้น 2 เท่า 3 เท่า ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ตอนนั้นสงสัยนะฮะ แล้วก็เก็บความสงสัยอันนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ผ่านไครซิสต่างๆเหล่านี้มา แล้วก็ นิตยสาร Forbes นะครับ เขาก็ให้ความเห็นเช่นเดียวกัน ผมก็เลยสรุปนะครับ จากประสบการณ์แล้วก็ที่ไปลองดูของคนอื่นมาว่าเขาให้เหตุผลว่าอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับ ก็คือ เวลาที่มีวิกฤตทุกครั้งนะครับ มันจะมีปัญหาใหม่ให้แก้นะ ผมชอบเรื่องนี้มากเลยนะครับ เพราะผมเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่ชอบมักจะสอนเรื่องเกี่ยวกับการค้นหา new solution นะครับ ว่าเอ๊ะลูกค้าเนี่ยเขาจริงๆเขาต้องการที่จะได้รับการแก้ไขปัญหาอะไรบ้าง เรื่องบางเรื่องไม่เคยเป็นปัญหามาก่อนนะครับ อย่างข่าวล่าสุดนะครับ ก็ที่ผมอ่านไปบ่อยๆนะ ก็คือการทำ Cloud Kitchen ใช่ไหมครับ ก็คือการทำครัวกลาง แล้วก็เวลามีลูกค้าสั่งอาหารนะครับ แทนที่ร้านเราจะอยู่เยาวราชนะครับ ต้องไปเปิดร้านค้าอยู่สายไหม หรือเปิดร้านอยู่แถวแจ้งวัฒนะ ซึ่งมันไกลมากนะครับแล้วเปิดร้านแล้วก็ไม่มีตลาดไม่มีลูกค้าเราสู้ไปเปิดแค่เป็นครัวกลางอย่างเดียวนะครับแล้วก็ให้ Grab เนี่ยเป็นคนมารับสินค้าแล้วเราก็สามารถที่จะ ส่งมอบนะครับอาหารอร่อยๆนะครับแล้วก็ยังร้อนอยู่เพราะว่าเคยสั่งจากเยาวราชนะครับ หรือเคยสั่งจากที่บางที่เนี่ยโอ้ยมันไกลมากเป็นชั่วโมงมาถึงมันก็ไม่น่ากินแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาใหม่ที่เกิดขึ้นจากการที่มีภาวะเศรษฐกิจที่มันไม่ดีนะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมามันก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะคนต้องอยู่บ้าน Grab นะครับ Line Man Panda ก็เติบโตอย่างรวดเร็วทำให้คนเนี่ยไม่อยากจะกินอาหารที่อยู่รอบๆอีกต่อไปนะครับก็อยากสั่งอาหารที่มันไกลขึ้นเพราะมันเบื่อแล้วนะกินมาหมดทุกเมนูผมเองก็เป็นผมเชื่อว่า หลายท่านก็เป็น นี่คือการแก้ปัญหาใหม่นะครับถ้าวันนี้นะครับเราอยากทำธุรกิจเราควรจะต้องสอดส่องให้ดีนะว่ามีคนเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องอะไรบ้างนะแล้วก็ตัวเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างแล้วก็อย่างล่าสุดเนี่ยผมก็เพิ่งได้ไป รับละกันนะก็ไปรับว่าจะทำเป็น consult ให้นะครับให้กับบริษัทแห่งหนึ่งแล้วเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเขาจะเปิดร้านแฟรนไชส์20 บาทนะครับ ยังไม่บอกละกันว่าเป็น20 บาทสินค้าเกี่ยวกับอะไรแต่ผมบอกตบ ผมเขาเรียกว่าอะไรนะตบหน้าเข่าของผมตบหน้าขาตัวผมเองนะยังฉาดเลยบอกโอ้โหแบบไอเดียมันเจ๋งมากเลยนะครับก็เดี๋ยวถ้าประกาศออกมาแล้วเนี่ยจะเล่าให้ฟังนะเพราะนั้น เวลาเราทำธุรกิจเนี่ยให้เรามองหาโอกาสแล้วก็ให้มองหานะว่ามันมีปัญหาอะไรใหม่ๆให้เราแก้บ้างนะครับ ข้อที่2นะครับก็คือ นะ จังหวะนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ทำให้เราเห็นจริงๆนะครับว่าธุรกิจอะไรเนี่ยมันมีจุดอ่อนบ้าง แล้วพอเราเห็นว่าธุรกิจอะไรมันมีจุดอ่อนปั๊บเนี่ยเราไม่ต้องเสียเวลาอีก10ปีในการเรียนรู้ ต้องบอกงี้ครับต้องบอกวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจะมีรอบเล็กนะครับก็คือรอบ5ปี รอบใหญ่หน่อยเนี่ยก็จะเป็นรอบ10ปีนะครับแล้วก็รอบที่เราเรียกว่าเป็นรอบใหญ่สุดๆเนี่ยนะก็จะเป็นรอบ50ปี ส่วนเจ้าโควิดเนี่ยคือเป็นรอบระดับ100ปีนะครับต้องบอกว่าเป็น perfect storm ที่มาเกิดขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกนะครับ ก็ผมเองเนี่ยก็ผ่านช่วงวิกฤตปี 40 นะครับวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นะครับ .com crisis นะครับแล้วก็ช่วงที่เป็นซับไพรม์นะโอ้โหก็ผ่านมาหลายครั้งแล้วนะครับมันเลยเปิดเผยให้เห็นว่าธุรกิจอันไหนเนี่ยที่มันฐานไม่ดีนะครับเราลองไปดูสิว่าทำไมธุรกิจเขาเจ๊ง ผมบอกแล้วนะครับว่าจริงๆแล้ววันนี้การทำธุรกิจนะแค่เราเป็นคนช่างสังเกตช่างเอ๊ะเนี่ยเราก็ได้ความรู้แล้วนะครับไม่จำเป็นหรอกครับที่บางครั้งเราจะต้องไปเสียเงินแพงๆเพื่อไปเรียนหลักสูตร ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะหรือบางคนต้องไปเรียนปริญญาโทแต่ผมเชื่อผมนะครับตัวผมเองเนี่ยเจอคนมาเยอะแล้วนะคนที่ประสบความสำเร็จนะครับหลายคนเลยนะไม่ได้ต้องไปเรียนอะไรเยอะแยะนะอาศัยช่างสังเกต เฉลียวนะครับเราไม่ต้องเป็นต้องฉลาดที่สุดแต่ให้เราเฉลียวนะตอนนี้ธุรกิจอะไรมีจุดอ่อนเราก็ออกแบบมานะ ว่าธุรกิจอะไรที่เราจะทำใหม่เนี่ยเราจะลบจุดอ่อนตรงไหนได้บ้างมีคนทำผิดให้เราลองดูแล้วนะครับเราไม่ต้องทำผิดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อันที่3นะครับช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้นทุนสินค้านะครับบริการเนี่ยก็ราคาถูกลง เอาอย่างง่ายๆเลยนะครับผมเองก็ใช้บริการโรงแรมเป็นประจำนะครับก็ตอนนี้ค่าบริการโรงแรมเนี่ยก็ถูกลงมากนะเรียกว่าแทบจะบอกว่าเอามาใช้เหอะไม่เอากำไรนะเน้นกระแสเงินสดแล้วก็ให้โรงแรมมันดูคึกคักคึกคักนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นทุนราคาถูกนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ ถ้าเป็นผู้บริโภคเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะเพราะว่าตอนนี้ทางรัฐบาลก็ออกมาสนับสนุนให้พวกเราไทยเที่ยวไทยนะครับก็ใช้เงินภายในประเทศห้องพักบางห้องเนี่ยอย่างพูลวิลล่าบางที่เนี่ยราคา 15,000 นะครับต่อคืน เดี๋ยวนี้เหลือราคาแค่ 3,000 บาท 4,000 บาทก็มีให้เห็นนะเพราะนั้นช่วงนี้เนี่ยต้นทุนสินค้านะครับต้นทุนวัสดุ material อะไรพวกนี้ ก็ถูกลงนะครับแต่ก็ไม่ได้ถูกจนแบบ ไร้สาระนะครับคืออันไหนที่เป็นสินค้าเป็นสต็อกเก่านะครับก็ตอนนี้เขาก็พยายามขายของระบายไว้ก่อนนะเพื่อเอากระแสเงินสดเข้ามาส่วนสินค้าไหนที่มันเป็นสต็อกใหม่เนี่ยมันก็ต้องว่ากันตามทรงนะครับอย่างพวกคอนโดอะไรเงี้ยสต็อกเก่าตอนนี้เขาก็พยายามจะลดราคาโละอยู่ นะเพราะว่าต้นทุนเดิมเนี่ยมันถูกสร้างไปแล้ว แต่อะไรที่ช่วงปลายปีนี้ถ้าเกิดมีการขึ้นโครงการใหม่เนี่ยมันก็เป็นต้นทุนใหม่นะค่าที่มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะก็ ให้พวกเราลองพิจารณาดูให้ดีนะครับว่าในธุรกิจที่เรากำลังจะเริ่มใหม่นะครับหรือใครที่ไม่เคยทำธุรกิจเลยกำลังจะเริ่มเนี่ยส่วนสัดส่วนของต้นทุนเนี่ยมีอะไรที่ถูกลงไปบ้างนะครับถ้ามันถูกแบบ significant แบบเป็นตัวเลขที่ชัดเจนนะอย่างผมเนี่ย จัดงานทีหนึ่งนะก็ครึ่งล้าน 600,000 700,000 อย่างเงี้ยนะครับถ้ามันถูกลง 30% นี่ก็โหเรียกว่าถูกไปหลายแสนก็ประหยัดไปได้เลยนะครับให้ลองพิจารณาดูนะครับ ข้อที่4นะครับก็คือนอกเหนือจากราคาลดลงแล้วเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาในรูปของราคาที่มันลดลงแต่ว่ามันจะมี credit term ที่ยาวมากยิ่งขึ้น อย่างช่วงที่เกิดโควิดใหม่ๆเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับทางแสนสิริเนี่ยเขาออกแคมเปญนะครับ อยู่ฟรี3ปีนะครับยังไม่ต้องผ่อนไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับหรือบางที่เนี่ยลดไปเลย1ล้าน2ล้าน3ล้าน นะครับก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็มี อสังหาริมทรัพย์นะ developer หลายๆเจ้าก็ออกมาทำแคมเปญ ที่คล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลายบริษัทเนี่ยปิดยอดครึ่งปีแรกเติบโตกว่าปีที่ผ่านมา10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องบอกว่าโควิดทำอะไรไม่ได้แต่จริงแหละว่า ตัว net profit นะครับหรือกำไรสุทธิเนี่ยขั้นสุดท้ายเนี่ยอาจจะลดลงแต่ก็บริษัทอยู่ได้กระแสเงินสดเอามาก็เรียกเอาไว้เลี้ยงดูพนักงานไปก่อนอันนี้ก็ต้องถือว่า ถ้าเราทำธุรกิจนะเราลองเจรจาต่อรองดูนะครับว่า credit term ยาวขึ้นได้ไหมแต่อันนี้ผมไม่ได้เอามาแชร์หรือเอามาเล่าหรือ แนะนำให้พวกเราทุกคนเนี่ยไปดึงวงเงินนะหรือว่าไปดึงรอบ credit term ให้มันยาวขึ้นคือธุรกิจนะใจเขาใจเรานะครับถ้าไหนเนี่ยขอได้ก็ขอนะครับแล้วซัพพลายเออร์เรายังอยู่ได้ก็อยู่ไปด้วยกันอย่างตัวผมเองก็ อย่างบางโปรแกรมที่ผมทำเนี่ยก็ราคามันก็เป็นแสนอย่างเงี้ยผมก็มีตัวที่เป็น ผ่อนชำระนะครับเป็นรายเดือนไปจากที่สมัยก่อนจะต้องชำระเต็มไปเลยทีเดียวนะอันนี้ก็ credit term ดีขึ้นนะครับลองพิจารณาดูว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง อันที่5นะครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่สักประมาณ5ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่า พนักงานนะครับถ้าคนไหนปรับตัวเร็วนะไม่มีวันตกงานหรอก ตั้งแต่5ปีที่แล้วเนี่ยที่สัญญาณเรื่องตัวดิจิตอลมีเดียเนี่ยมันมาเยอะใช่ไหมครับแล้วพวกสำนักพิมพ์เนี่ยก็จะตายจะตายแต่ก็พวกที่ทำ production แบบ เช้าชามเย็นชามหรือทำ production แบบเก่าๆนะใช้กล้องตัวใหญ่ๆอย่างเช่นพวกรายการ อย่างเช่นช่อง3อย่างเงี้ยขอพูดแล้วกันที่มันมีตัวเลขติดลบนะเพราะว่ายัง production ยังใช้กล้องตัวเบ้อเร่อเลยคือเราก็เข้าใจแหละทำละครมันก็ต้องใช้ตัวใหญ่แต่ถ้าเกิดทำข่าวเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมือถือเครื่องเดียวมันก็ทำข่าวได้แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าตลาดมันเปลี่ยนแปลงไปนะ production มันไม่ต้องยิ่งใหญ่อลังการเพราะว่าตอนนี้มันแข่งกันที่เร็วแล้วนะครับ ก็จะมีคนเก่งนะครับที่หลงเหลือมาให้ถึง SME ก็ต้องบอกสมัยก่อนบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาก็คัดแต่หัวกะทิแหละนะก็เราอาจจะได้เบอร์2เบอร์3นะตัว2ตัว3มานะครับอาจจะไม่ได้ตัว top มาแต่ว่าได้ตัว2ตัว3มาตกมาถึงตัว SME ก็ต้องถือว่าช่วงนี้ได้เปรียบนะครับแล้วก็คนที่เด็กๆนักศึกษาที่จบมาใหม่เนี่ยที่มีตกงานปีหนึ่ง 2-3 แสนคนนะครับก็สามารถที่จะรับเข้ามาได้ด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเด็กสมัยใหม่นะครับเขาก็เปลี่ยนงานเร็วนะก็ต้องลองดูนะครับว่าเข้ากับทีมได้ไหม นะครับต้องบอกว่ามีเป็นจังหวะที่ดีแล้วนะมีคนเก่งในราคาไม่สูงนะครับสามารถที่จะรับงานได้อย่างผมก็ตอนนี้ผมก็ดูเพิ่มอยู่นะครับว่ามีคนไหนที่ใช้ได้นะครับเอาแบบเก่งๆมาเลยนะครับ ข้อถัดไปนะครับก็ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีก็คู่แข่งน้อยลงนะก็ต้องบอกว่าคู่แข่งน้อยลงมีข้อดีไหมก็มีข้อดีนะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเจาะตลาดเข้าไปได้มากยิ่งขึ้นแต่ว่าอย่างที่ผมบอกแหละนะครับก็อย่างบางเทรนด์เนี่ยอย่างเช่น media spending นะครับตัวที่จำนวนเงินในการใช้สื่อเนี่ยในอุตสาหกรรมไหนลดลงมากๆเนี่ยแล้วเราจะเข้าอุตสาหกรรมนั้นต้องดูให้ดีนะ ว่าเรามี core competency เรามีจุดแข็งมากๆหรือเปล่าที่จะเจาะเข้าไปในตลาดนั้นนะครับอย่างที่ผมเมื่อกี้เล่าให้ฟังแวบหนึ่งนะครับว่ามี ลูกค้านะครับจะทำร้าน แฟรนไชส์20 บาทนะครับไม่ใช่โอเค20นะที่เป็นขายพวก ของใช้ทั่วไปนะแต่นี่เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งนะครับโอ้ก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยใช้ competency เดิมนะคือจุดเดิมเนี่ยเขาทำของดีนะครับในราคาที่ถูกมากได้อยู่แล้วเขาเจาะตลาดที่เป็นตลาดมหาชนได้อยู่แล้ว ผมบอกได้เลยว่าถ้าเขาปล่อยแฟรนไชส์ตัวนี้เมื่อไหร่นะโอ้โหแบบพุ่งอ่ะผมการันตีนะครับสินค้าก็ดีนะครับแล้วก็มีโรงงานจัดทำเป็นของตัวเองด้วยนะก็คู่แข่งล้มหายตายจากไปเยอะนะแต่ถ้าเรามี core competency ที่ดีก็สามารถจะเจาะเข้าไปในตลาดนั้นและมีส่วนแบ่งทางการตลาดเพิ่มขึ้น ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจำไว้เลยนะครับในทุกเศรษฐกิจไม่ดีมีคนรวยขึ้นเสมอนะคำถามก็คือว่าเราทำไมไม่เป็นเรานะเราลองดูกันนะครับ แล้วก็ข้อที่7นะครับก็มีแหล่งเงินทุนก็ต้องบอกว่าช่วงนี้หลายคนก็อาจจะบอกเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกเศรษฐกิจไม่ดีคนทุกคนแม่งเก็บตังค์ไว้หมดแหละแต่เอาจริงๆนะถ้าคุณมีเงินเหลือจริงๆนะอย่างผมเนี่ยก็คุยกับคนที่มีเงินเหลือเยอะแยะนะเป็นลูกค้าเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยคือคนพวกนี้เขาพร้อมจะลงเงินนะครับ ผมเองเนี่ยโชคดีแล้วกันว่าผมมี access to capital พวกนี้เยอะ แล้วมีแต่คนอยากจะลงเงินแต่เขาเนี่ยไม่อยากจะเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วพอดอกมันได้แบบ 0.5 ตังค์อย่างเงี้ยหรือบาทนึงหรือว่าเอาไปที่ตลาดหุ้นตอนนี้ก็โดนทุบซะเละเทะเลยนะครับ หรือว่าจะเอาไปฝากไว้ที่อื่นคือมันไม่มีที่ให้ไปลงแล้วเพราะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดเรามีเครดิตดีอยู่แล้วนะครับทำธุรกิจมาโอเคใช้ได้เป็นคนไม่คดไม่โกงนะครับเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบลูกค้าทำธุรกิจมามีที่มาที่ไปเรา launch ธุรกิจใหม่นะครับก็มีคนลงเงินให้อย่างผมก็ช่วยลูกค้านะ ไประดมเงินทุนนะก็ได้เงินทุนมาแล้วนี่ก็มีอีกโปรเจกต์หนึ่งกำลังจะระดมทุนเพิ่มผมบอกได้เลยว่าเงินเนี่ยหาง่ายมากนะถ้าเกิดว่า business model เราชัดเจนนะครับเรารู้ว่าจะหาเงินยังไงแล้วก็มีจุดแข็งที่คนอื่นไม่มีนะครับ ก็เราลองดูซิว่าเป็นไปได้ไหมเราจะหาสิ่งเหล่านั้นในบริษัทของเรา ข้อสุดท้ายนะครับดีมากๆเลยก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอมันมีวันหยุดเยอะๆผมเองก็ take off นะครับก็ไปพักผ่อนจากที่ต่างจังหวัดนะครับหลายครั้งเลยแล้วนี่ก็กลางเดือนหน้าเดี๋ยวก็จะไปกันอีกนะครับก็โหต้องบอกว่า มีทริปที่จะไปเที่ยวเยอะ แต่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ได้เล่าแบบให้ฟังเพื่อมาอวดนะครับแต่ว่าเล่าให้ฟังเพื่อบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราทำงานกันมาเนี่ยหนักมากนะช่วงที่ผ่านมาคือมีโควิดแล้วเนี่ยเราลอง take a break นะครับแล้วก็ใช้เวลาเนี้ยนะครับซื้อเวลาให้กับตัวเองในการวางแผนธุรกิจ ผมเองก็จะเป็นคนหนึ่งที่ซื้อเวลาให้กับตัวเองนะครับบินไปต่างประเทศ เพื่อที่จะไป ซื้อเวลาให้กับตัวเองในการเขียนแผนธุรกิจในแต่ละปี นะก็อยากให้พวกเราคิดดีๆนะครับแล้วก็ไปดูซิว่าต้นทุนไหวไหม นะต้นทุนได้ถูกหรือเปล่ามีคนเก่งมาช่วยเราหรือเปล่า นะครับเรามีจุดแข็งอะไรบ้างตลาดมันเปิดไหมนะครับตอนนี้มีความต้องการอะไรใหม่ๆบ้างเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อ8สำคัญที่สุดนะครับ you need to take time to think นะครับ and plan อย่างที่อับราฮัมลินคอล์นนะครับที่เป็นประธานาธิบดีนะครับของสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าถ้าเขามีเวลา3ชั่วโมงนะครับในการตัดต้นไม้เขาจะใช้เวลา2ชั่วโมงแรกในการลับขวาน และช่วงนี้แหละครับคือเป็นช่วงเวลาที่เราควรจะลับขวานมากที่สุด ใช้เวลานะครับลองออกไปเขียนแผนธุรกิจนะครับลองออกไปคุยกับคนเยอะๆนะช่วงนี้เป็นช่วงที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถตกผลึก แล้วก็ก้าวต่อไปได้ขอให้ผมนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับวันนี้ผมพอณสินนะครับก็จะ ขออภัยวันนี้ผมพอณสินนะครับก็ในรายการ InsightDaily ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็ผมหวังว่าพวกเรานะครับจะได้ประโยชน์ได้ความรู้นะครับจาก InsightDaily นะที่คอนเซปต์เราคือช่วยทำให้ทุกคนตัดสินใจในการทำธุรกิจได้ดีมากยิ่งขึ้นชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับแล้วก็ติดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะเพื่อไม่ให้พลาดนะครับความรู้ดีๆในทุกๆวัน วันนี้ผมพอณสิทธิ์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ตอนแรกทำมา 4 ปีแล้ว แต่ว่ายอดเติบโตได้ไม่เท่าที่คาดคิด
มันเคยพุ่งอยู่อย่างเงี้ย มันเริ่มจะดีหรือไม่ดี เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วหรือเปล่า
ตอนที่มันทำร้านแรกเนี่ยรายได้มันดีกำไรมันสูงพอเราขยายเป็น3ล้านปุ๊บรายได้มันเท่าเดิมแต่ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
ถ้าเราจะ scale up ธุรกิจเราจะต้องเข้าใจเรื่องอะไรบ้าง
ก่อนแล้วเนี่ยเหมือนนักมวยโดนต้อนอยู่ในมุม คิดอยู่อย่างเดียวว่าทำยังไงก็ได้ที่จะหมุนตัวเองออกมาให้พ้นจากมุมนั้น ธุรกิจเรามีแนวโน้มที่จะสามารถเจ๊งได้เลย เราต้องปรับอะไรบางอย่าง
เรารู้จักพี่พอมาก่อนเดือน2เดือนแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้คุยกับเขาอะเราจะได้อะไรดีๆเสมอถ้าเราสนใจเรื่องธุรกิจเราไม่น่าจะมีใครที่จะรู้เรื่องนี้มากกว่าพี่พอ
พอเราหลังจากเราเข้าแล้วอะค่ะเรารู้สึกว่าเป้าหมายของเราชัดเจนขึ้นภาพธุรกิจในหัวเราชัดเจนขึ้นพลังมันกลับมา
เหมือนแผนที่กางออกมาแล้วเรารู้เลยว่าต้องไปจุดไหนก่อน ธุรกิจแผนธุรกิจมันจะดูง่ายขึ้น
เขียนแผนธุรกิจเป็นรูปเป็นร่างแบบที่ชีวิตนี้ผมไม่สามารถจะเขียนได้เอง หรือแม้กระทั่งว่าถ้าจ้างที่ปรึกษา ผมว่าแผนเนี่ยก็ยังดีได้ไม่เท่า
ได้วิธีการเขียน strategy อย่างชัดเจน
สิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะได้คือกลยุทธ์ที่สามารถเอาไปใช้ได้จริง
เรารู้ว่าเราต้องกลับไปโฟกัสอะไร เราเห็นแสงปลายทาง แต่ถ้าเกิดไม่รู้วิธีการไปไม่มีประโยชน์
สิ่งที่ได้จากบูตแคมป์มันเกิดผลได้จริง
มันไม่ได้ขายฝันนะ มันคือวิธีการลงมือทำคุณได้มันจริงๆ
MMT Bootcamp มันมากเกินกว่าที่คิดไว้อะค่ะนินชอบมาก ๆ เลยในส่วนที่ได้คำแนะนำเรื่องของการวัดผล ที่พอสอนให้เราอะมีการแบบวัดผลกับสิ่งที่เคยทำมา
ตั้งเป้าไว้ภายในปีนี้จะทำยอดให้ได้ 60 ล้าน
คาดหวังว่า 25 ล้านเป็น 50 ล้าน
มีรุ่นน้องที่เรียนแคมป์นี้แหละ แล้วเขาบอกว่าดี แล้วเราก็เห็นผลลัพธ์ว่าเขาเรียนแล้วธุรกิจเขาขยายไปมากเลย ก็มาเรียนครับ
ผมไปฟัง speaker เยอะแยะมากมายเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นคอร์สที่คนไทยจัดได้เทียบเท่ากับต่างประเทศที่มันจะต้องไปลงทะเบียนกันเป็นแสนแสนผมบอกได้เลยว่ามาเรียนคอร์สนี้เนี่ยคุณประสบความสำเร็จเกิน 80%แล้ว
มันสนุกมันแล้วมันไม่คาดคิดผมแนะนำครับว่าต้องมาครับ
เจอกันรอบหน้านะครับเดือนพฤษภาคม